ช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปี ซึ่งก็มีเทศกาลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งเทศกาลต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้นึกถึงการเฉลิมฉลอง ที่สำคัญไปกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือไม่ใช่เทศกาล การเฉลิมฉลองให้กับตัวเราเอง การเฉลิมฉลองให้กับจิตใจของตัวเราเองนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรา จิตใจในส่วนลึกของเรานั้น ต้องการได้รับการเฉลิมฉลอง แม้จะเป็นเรื่องน่ายินดี เรื่องน่าดีใจ เรื่องของความสำเร็จแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่คนส่วนใหญ่ก็กลับทำในทางที่ตรงกันข้าม แม้ว่าจะทำอะไรสำเร็จเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นวันนี้สามารถตื่นเช้าขึ้นมาได้ ตื่นเช้าขึ้นมานั่งสมาธิ ตื่นเช้าขึ้นมาเดินออกกำลังกายในตอนเช้าได้ ก็กลับไม่ยอมเฉลิมฉลองให้กับตัวเอง ก็กลับเป็นการบ่นถึงเรื่องต่างๆที่ตัวเองไม่ต้องการพูดถึงเรื่องต่างๆที่ตัวเองไม่อยากให้เกิดขึ้น แล้วพวกเขาก็ไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งนำแต่พลังงานลบเข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้นมากขึ้น และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเฉลิมฉลอง เรียนรู้ที่จะยกย่องชมเชยให้กำลังใจตัวเอง มันก็จะส่งผลถึงระดับจิตใจในส่วนลึกของเราเพราะเมื่อเรารู้สึกว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ย่อมมุ่งหวังหรือย่อมสามารถที่จะมองเห็นความสำเร็จหรือความโชคดีสิ่งที่น่ายินดีที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเข้ามาในชีวิตของเราได้ ถ้าเราชื่นชม ถ้าเราเฉลิมฉลอง ถ้าเรายินดีกับตัวเองที่สามารถทำสิ่งเล็กๆน้อยๆได้เมื่อนั้นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าความโชคดีที่ยิ่งใหญ่กว่าก็พร้อมหน้าพร้อมตาที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆ